มาจ้า เรามาทา <coughs> กันแดดลิต้ากันน้ำ กันเหงื่อ ปกป้อง แสงแดด 50 UV จ้า ทาไม่ต้องมาก ผิวบาง เนื้อครีมบางเบามาก เกลี่ยง่าย นี่ข้างที่ทานะคะ กับข้างที่ไม่ทา ไม่ต้องทาแป้งก็ได้ค่ะ ใส่ เนื้อครีมเบามาก ไม่หนักหน้าด้วยค่ะ 1 กระปุก 59 บาท ใครสนใจทักแชทหาแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะ